มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เคยชื่นชมเขามาก แต่วันนี้ใจสลาย เติร์ด Tilly Birds เผย เจนนิเฟอร์ คิ้ม เคยเป็นแรงบันดาลใจค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ในตอนนี้นะคะสำหรับนักร้องดังเจนนิเฟอร์ คิ้ม กรณีตอบกลับคอมเมนต์คนเห็นต่างด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรง มีทั้งสวนกลับคนที่คอมเมนต์แรงๆแบบแรงไม่แพ้กันนะคะ แต่บางคอมเมนต์แม้ว่าจะมาแบบดีๆก็ตาม ก็โดนตอบกลับด้วยคำหยาบคายเช่นกัน จนหลายคนรู้สึกไม่โอเคแล้วก็ผิดหวังที่นักร้องดัง ฟาดงวงฟาดงาแบบนี้ ถึงขนาดมีแฟนคลับมาประกาศบอกลา แถมอดีตลูกทีม The Voice เองก็ยังบอกว่าหมดความเคารพค่ะ ล่าสุดนะคะ 27 สิงหาคม 64 ที่ผ่านมา เติร์ด Tilly Birds ศิลปินรุ่นน้อง ก็โพสต์เปิดใจถึงเจนนิเฟอร์ คิ้มแบบสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหวัง บอกว่าเราเองเคยชื่นชมเขามาก เขาเป็นแรงบันดาลใจหลักในการที่อยากจะร้องเพลงเก่งๆ entertain คนดูเก่งๆ แต่จากที่เห็นวันนี้เราเองใจสลายผิดหวังมากๆ เสียใจมาก เจนนิเฟอร์ คิ้ม ทั้งนี้นะคะ เมื่อมีคนมาแสดงความคิดเห็นว่า ของมันต้องเคย ผมเคยชอบ ดีนิติพงษ์แต่งเพลง แต่ชอบเสียงอุร้องเพลง เคยชอบเพลงเจโจ เคยชอบบันเทิงไทย แต่ทุกอย่าง พอเวลาผ่านมาความจริงปรากฏ มันก็อารมณ์เดียวกับที่คิมนี่แหละ เรามองอะไรสองมุมมากขึ้น ซึ่งเติร์ดเองก็ตอบกลับว่าเหมือนกันเลยฮะ พี่ดีนี่ก็เคยชอบงานมากๆ พี่อุนี่เคยไปดูคอนเสิร์ตเลย แต่แต่ละคนตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ